สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวดีมาฝากสำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะ เตรียมเฮได้เลยรับเงินสงเคราะห์ 50-100 บาทนะคะ รายละเอียดคลิปจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปติดตามรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมากๆสำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งข่าวสารนี้เรานำมาจากฐานเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งแจ้งถึงข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เตรียมรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพประจำปีงบ 2565 จำนวน 50 และ 100 บาทโดยจะได้รับกันวันไหนเดือนไหนนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุอนุมัติการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยกรมบัญชีกลางจะดำเนินการโอนงวดแรกในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะคะ โดยสำหรับแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 ดังนี้ก็คือ กลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีจะได้รับเงินสงเคราะห์ 100 บาทต่อเดือน และกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินสงเคราะห์ 50 บาทต่อเดือนนะคะ โดยในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 จะจ่ายเงินสงเคราะห์งวดแรกในเดือนเมษายน 2565 ซึ่งเป็นการจ่ายสำหรับเดือนตุลาคม 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งกรมบัญชีกลางแจ้งกำหนดการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐงวดแรกในช่วงปลายเดือนเมษายน 2565 และงวดถัดไปจะดำเนินการจ่ายเป็นรายเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงกันยายน 2565 นะคะ โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกเดือนหลังจากนี้นะคะ นางสุจิตราพิทยานรเศรษฐ์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุได้เปิดเผยว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทุกกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรมกิจการผู้สูงอายุ โดยคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุจึงได้อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเพื่อให้ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ 2565 นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ปลายเดือนนี้เตรียมรอข่าวดีได้เลยค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ